สวัสดีครับผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาพูดเรื่องการซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยกับซื้อบ้านเพื่อการลงทุนนะครับผมก็จริงๆก็มือเหมือนมาตามกระแสแต่ช้าไปหน่อยก็คือเอ่อมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเขาพูดเรื่องเอ่อการซื้อบ้านเนี่ยเป็นการลงทุนที่แย่นะครับผมแล้วก็จะมีจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาอธิบายเหตุผลได้ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะแต่พอมันตัดมาสั้นๆเนี่ยมันดูแบบโอ้ เอ่อ ซื้อบ้านมันดูมันมันดูแย่จังเลยมันดูแบบห่วยแตกขนาดนั้นเลยเหรอนะครับผมซึ่งจริงๆก็คือถ้าถ้าเปิดใน detail หรือแลกเปลี่ยนเนี่ยมันก็ เอ่อยังไงดีล่ะคือหนึ่ง นะครับผมที่เราจะพูดกันก็คือหนึ่งซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัย กับซื้อเพื่อการลงทุนนะครับผมคือผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้จริงๆผมเคยไปถามกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแกบอกว่า เอิ่ม ถ้าลูกสาวป่วยเนี่ย จ่ายเงินไปสองแสนเนี่ยอันนี้ถือเป็นการ มันถือเป็นการลงทุนที่แย่ไหม มันไม่มันไม่เห็นงอกเงยอะไรเลย ซื้อเสื้อผ้าสวยๆเนี่ย ครับผมบางทีก็บางคนอาจจะแบบเออของแบรนด์นงแบรนด์เนมจริงๆมันก็ไม่ได้งอกเงยอะไรนะครับผมก็คือคือมันเป็นการซื้อเพื่อกึ่งๆเขาเรียกว่าปัจจัยสี่เนาะ นะครับผมเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยอะไรพวกเนี้ยมือถือไม่รู้นับหรือเปล่าเนี่ยคือพอเป็นการซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ย คือ คุณจะ มุ่งไปอีกแบบผลตอบแทนที่คุณได้จากการอยู่อาศัยเนี่ยนะครับซื้อเพื่ออยู่อาศัยเช่นไลฟ์สไตล์นะครับผมใกล้บ้านใกล้เอ้ยไม่ใช่ใกล้บ้าน บ้านใกล้ที่ทำงานใกล้โรงเรียนใกล้ชุมชนที่คุณชอบนะครับผมขนาดของบ้านเอ่ยที่มันเหมาะกับครอบครัวของคุณนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนะความปลอดภัยอะไรต่างๆแล้วก็ความสามารถในการผ่อนของคุณ ผมก็จะเป็นเป็นการซื้อเพื่ออยู่อาศัยนี่วิธีที่คุณคิดการซื้อเพื่ออยู่อาศัยแต่พอการซื้อเพื่อลงทุนเนี่ย มันจะคิดอีกแบบมันจะคิดว่าเอ้ย มันจะเติบโตเท่าไหร่ ยิวต่อปีมันจะเป็นยังไงคือพูดง่ายๆคือดอก ไอ้ดอกที่มันออกต่อปีเป็นยังไง สภาพคล่องในการขายขายง่ายขายเร็วขายยาก นะครับผมมีคนอยากจะซื้อหรือเปล่านะตอนนั้นมันจะคิดกันกันคนละแบบซึ่งบ้านเนี่ย เอ่อมันเป็นทรัพย์สินนะครับผมในแง่ของการลงทุนเนี่ยมันไม่ มันคือการลงทุนแม่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมมันต้องมันต้องศึกษาเยอะแล้วก็ในมุมของ คุณนั้นที่คอมเมนต์เนี่ยก็เขาจะมีมุมว่าทำไมมันถึงไม่ดีนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีปัจจัยที่เขายกมาประกอบเนี่ยซึ่งผมอาจจะมองต่างกันมากในแง่ของ มันคนละ location มันแง่ของคนละบริบทนะครับผมคนละประเทศคนละเมืองนะครับมันก็จะจะต่างกันเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือการซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยมันไม่ได้ผิดขนาดนั้นนะครับผมจริงไม่จำเป็นต้องซื้อบ้านก็ได้คุณมีบ้านเพื่อเพื่ออาศัยอยู่ นะครับผมแล้วก็ คือทางคุณคนนี้ก็จะแนะนำว่าไปเช่าดีกว่านู่นนี่นั่นเอาเงินไปลงทุนนู่นนี่นั่นอะไรอะไรก็แล้วแต่คือผมว่า คือปัจจัยและบริบทของแต่ละคนนะแต่ละพื้นที่เนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับผมบางทีพอเพราะแต่ผมผมรู้สึกว่าพอขวดเป็นคำสั้นๆเนี่ยมันดูแบบ มันดู clickbait อะแม่งดูล่อตีนเนี่ยนะครับผมแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ซื้อเพื่ออยู่อาศัยคุณก็ต้อง คือยังไงซื้อให้เหมาะกับคุณแล้วก็จริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้แต่คุณต้องมีบ้านเพื่อตอบโจทย์อะไรเหล่านั้นนะครับผม แล้วก็ สำหรับการลงทุนนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงคุณก็ต้องศึกษา อะไรของของคุณไปเองนั่นแหละนะครับ อันนี้จะเป็นมุมผมต่อต่อเรื่องการซื้อจริงๆผมจะใช้ว่าการหาบ้านเพื่ออยู่อาศัย กับการซื้ออสังหาเพื่อการลงทุนนะครับผมอันนี้มันจะต่างกันเยอะนะครับเพราะคุณอย่าลืมว่า บางทีคนที่ซื้อเพื่อเพื่อการลงทุนแบบเออมีคนเช่าแน่นอนเนี่ยไอ้จังหวะไม่เช่าเนี่ยคุณทำยังไงนะครับมันจะมีดีเทลของการลงทุนเนี่ยเยอะแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันมีคนทำได้ไหมมันมีคนทำได้ นะครับผมส่วนการซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยมันมันเป็นตาม เงื่อนไขที่ผมบอกเมื่อกี้แหละ เหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณไหมเหมาะกับครอบครัวคุณไหม อ่ามันมันมันสะดวกกับชีวิตคุณปลอดภัยกับชีวิตคุณจริงหรือเปล่าแล้วคุณผ่อนไหวไหมนะครับผมคือ แค่เช่าแค่เช่าไหวไหมเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งแล้วคือถ้าซื้อมาเพื่อผ่อนเนี่ยก็จะเป็นอีกอีกประเด็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมส่วนในระยะยาวเนี่ยคือบางทีคนจะพูดกันเรื่อง ต่อไปก็ คือในบางประเทศเนี่ย คุณชาตินี้คุณอาจจะไม่มีปัญญาซื้อบ้านก็ได้นะ นะครับผมอย่าง เมืองในแบบสมมติเมืองในอังกฤษอย่างเงี้ยคนอังกฤษเองอาจจะ ชีวิตนี้อาจจะไม่มีไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับผมหรือทางคนจีนในแผ่นดินใหญ่เนี่ย คุณไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้านนะครับผมคุณมีสิทธิ์เป็นมีกรรมสิทธิ์เก้าสิบเก้าปีอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมคือบริบทมันมันจะต่างกันเยอะแต่แน่นอนว่า ตลาดไทยก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับผมจากเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ทำให้การเลือกซื้อเพื่ออยู่หรือการซื้อเพื่อลงทุนอสังหาประเภท บ้านเนี่ยก็จะต่างกันออกไปยังไงก็ ค่อยมาคุยกันอีกในในประเด็นถัดไปนี่ผมก็จะแชร์ในมุมเรื่องของการซื้อบ้านเพื่อการลงทุนกับการซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยนะครับผมหรือใครมีความเห็นต่างๆอะไรกันออกไปก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับผมยินดีรับฟัง ขอบคุณครับ